สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราว ห้าสิบ ปีที่รอคอยแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ใบที่สองของเลสเตอร์ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนเลสเตอร์ ซิตี้ด้วยนะครับกับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ ซิตี้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของเคเลชี อีเฮียนาโชซัดจุดโทษผ่านมือแซ็กสเตเฟนเข้าไปนะครับซึ่งนี่ถือว่าเป็นการเปิดหัวก่อนเปิดซีซั่นได้ยอดเยี่ยมมากๆของทัพจิ้งจอกสยามเลยนะครับและนี่คือหนที่สามและที่พวกเขาได้ลงเล่นในฟุตบอลรายการนี้โอเคเลยครับว่าคนจะมองว่าบอลถ้วยนี้ไม่ค่อยมีความสำคัญและก็ไม่ค่อยมีความหมายเป็นแค่บอลการกุศลแต่อยากจะให้มองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าการที่จะเล่นบอลถ้วยนี้เนี่ยคุณจะต้องเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศหรือว่าแชมป์ เอฟ เอ คัพก็ได้ถึงจะได้ลงเล่นในรายการนี้ครับหรือว่าคุณจะต้องจบที่สองหากในลีกและก็ในบอลถ้วยเนี่ยมีแชมป์ที่เป็นทีมหรือการเรียกว่าเป็นดับเบิลแชมป์นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเล่นในรายการนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลสเตอร์นะครับเคยเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์มาแล้วสามครั้งครับครั้งแรกเนี่ยในยุคของจิมมี่บลูมฟิลด์ครับในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยพวกเขาชนะลิเวอร์พูลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของสตีฟวิทเวิร์ดนะครับจากแนวรับคนนี้ขึ้นมาทำประตูชัยได้นะครับที่ฟิลเบิร์ตสตรีทที่เลสเตอร์ ซิตี้นั่นเองครับแล้วต่อมาครับเวลาผ่านไปนานมากๆครับครั้งที่สองที่เลสเตอร์ได้กลับมาเล่นในรายการนี้คือปี สองพันสิบหก นะครับผมพวกเขาเนี่ยมาในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกและเจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลนั้นเตะกันที่เวมบลีย์ครับแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยเลสเตอร์แพ้ต่อแมนยูไปสองต่อหนึ่งถึงแม้ว่าวาร์ดี้ยิงได้หนึ่งประตูแต่ก็จะทีเด็ดของลินการ์ดและก็สลาตันอิบราฮิโมวิชนั้นปลิดชีพทางด้านของเลสเตอร์ไปในเกมนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่สุดมันไปเลยทีเดียวครับและครั้งที่สามคือล่าสุดที่เพิ่งจะจบลงไปนะครับเมื่อวันเสาร์ครับเลสเตอร์ชนะแมนซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากจุดโทษของเคเลชี อิเฮนาโชนาทีที่แปดสิบเก้านะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบห้าสิบปีเลยทีเดียวนะครับที่เลสเตอร์กลับมาคว้าแชมป์ถ้วยใบนี้และนี่แหละครับเป็นการเรียกความมั่นใจที่ดีของเลสเตอร์มากๆในตลาดนี้เนี่ยพวกเขาก็เสริมทัพมาดีเช่นเดียวกันนะครับมาแล้วหกคนในซัมเมอร์นี้นะครับแพทสันดาก้าจากเรดบูลซาบวกเลสตินฮิวส์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนนี้แบ็คขวานะครับบูบาการีซูมาเร่ครับแดนกลางจากลิวหรือว่าจะเป็นแบรดยังครับในทวันจากฮาร์ดลีย์พูลยูไนเต็ดหรือจะเป็นแบ็กซ้ายอย่างไรอันเบอร์ทรานครับที่ดึงมาฟรีจากซาแธมป์ตันรวมไปถึงแดนกลางอย่างเบนกริดจากกิมสปีดทาวน์นั่นเองนะครับแต่ว่าข่าวร้ายของเลสเตอร์ก็มีอยู่บ้างนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นนี้ครับเลสเตอร์โชคร้ายครับแนวรับตัวเก่งอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าได้รับอาการบาดเจ็บขาหักแล้วก็บิดผิดรูปไปเลยทีเดียวนะครับพักยาวกันไปครับในเกมกระชับมิตรจากจังหวะที่โดนเฟอร์นันโดนีโน่นะครับศูนย์หน้าของบีเรอัลนั้นเข้าเสียบขาคู่ ใส่ขาซ้ายของโฟฟาน่าน่ากลัวมากๆครับลงไปร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยเลสเตอร์ชนะไปสามต่อสองก็จริงครับแต่แฟนบอลคงคิดว่าโหแพ้ห้าศูนย์ สิบศูนย์ไปเลยก็ได้ครับถ้าโฟฟาน่าต้องเจ็บแบบนี้มันอันตรายแล้วก็ดูโหดร้ายมากๆเลยนะครับแล้วก็หลังจากเหตุการณ์นี้ครับทางด้านของทีมแพทย์เนี่ยนำตัวโฟฟาน่าไปหาแพทย์โดยด่วนแล้วก็ต้องทำการผ่าตรงผ่าตัดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะให้โฟฟาน่านั้นรีบกลับมาพักฟื้นแล้วก็กลับมาได้โดยเร็วที่สุดนะครับทำให้ตอนนี้ครับเลสเตอร์ ซิตี้เนี่ยต้องหาแนวรับคนใหม่ด่วนๆนะครับตอนนี้เนี่ยมี list ห้าคนครับโอซานคาบักแปดล้านปอนด์นะครับจากชาลเก้ศูนย์สี่แต่ก็เหมือนกับว่าเซบีย่าต้องการดึงคาบักคนที่ไปร่วมทัพได้ด้วยเหมือนกันครับอีกคนหนึ่งคือเคิร์ตซูมาครับค่าตัวอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านปอนด์จากเชลซีเจมส์ทาคอฟสกี้ยี่สิบห้าล้านปอนด์จากเบอร์ลี่ยานิกเวสเตอร์กาสิบห้าล้านปอนด์จากเซาท์แฮมป์ตันรวมไปถึงแกรี่เคฮิลที่เป็นฟรีเอเย่นอยู่ตอนนี้ครับห้าคนนี้อยากได้ใครก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับเพื่อมาแทนที่ของเวสลีย์โฟฟาน่าที่ปิดเทอมกันไปนะครับซึ่งปีนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเลสเตอร์เนี่ยมีการเสริมทัพที่ดีมากๆเข้ามาทั้งตัวจริงและก็ squad depth หลังจากพลาดโอกาส โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาสองปีติดนะครับจากเกมสุดท้ายทั้งสองปีเลยครับปีแรกนะครับในปีสองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบเนี่ยเกมสุดท้ายแพ้ต่อแมนยูแล้วก็ปีล่าสุดครับแพ้ต่อสเปอร์ไปอย่างน่าเสียดายในปีสองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ดที่เพิ่งจะจบลงไปครับจากนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าการคว้าถ้วยใบที่สองของเลสเตอร์แล้วก็การนำทัพของโรเจอร์ในคราวนี้ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับจาก เอฟ เอ ครับมาสู่ Community Shield เนี่ยจะเป็นการเรียกความมั่นใจได้มากขนาดไหนเพราะว่าการคว้าแชมป์ใบนี้เนี่ยเป็นการชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะโดยซีซั่นก่อนนะครับผมทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยเคยบุกไปเอาชนะแมนซิตี้มาแล้ว ห้าต่อสอง แต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยเลสเตอร์ก็แพ้คาบ้านไป สองศูนย์ และคราวนี้ครับในเกม Community Shield เนี่ยทางด้านของเลสเตอร์ก็เอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ จากนี้เปิดฤดูกาลมาสนุกแน่นอนนะครับพวกเขาจะทำผลงานได้ดีแบบนี้หรือเปล่าในซีซั่นนี้และเกมแรกครับเปิดบ้าน King Power Stadium เจอกับ Wolverhampton ซึ่งเจอกับกุนซือหน้าใหม่อย่างบรูโน่ลาเก้ด้วยเหมือนกันนะฮะจะเป็นการรับน้องกุนซือใหม่เลยหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนะครับคิดว่าปีนี้เลสเตอร์จะจบที่เท่าไหร่จะได้ไปบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ ห้าสิบ ปีที่รอคอยกับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ใบที่สองของเลสเตอร์ ซิตี้เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ